ครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับ Channel Freedom Life ของเรานะครับจะมาสอนเพื่อนๆในการทำบัญชีอย่างง่ายนะครับเอ่อมันเป็นบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับด้วยโปรแกรม Excel นะครับแล้วก็ผมจะสอนวิธีการใส่สูตรเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับไม่ยากนะครับไม่กี่ขั้นตอนเนาะครับก็เดี๋ยวจะมีวิธีการทำยังไงนั้นตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับ ครับก็เบื้องต้นนะฮะก็ให้เพื่อนๆนะครับเปิดโปรแกรม Microsoft Excel ขึ้นมาก่อนนะฮะจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะฮะเลือก Workbook เปล่าตรงนี้นะครับกดเข้าไปปุ๊บนี่ครับเขาก็จะเข้ามาสู่หน้าตา Excel เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าไอ้เจ้าโปรแกรม Excel เนี่ยมันจะเป็นหน้าตาหน้าตามันจะเป็นตารางตารางแบบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเอ่อ Excel เนี่ยเขาจะใช้คำนวณตัวเลขเป็นหลักเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของเจ้าตัว Excel นะครับมามาดูในช่อง A ช่องแรกกันก่อนให้เพื่อนๆนะครับพิมพ์คำว่าวันเดือนแล้วก็ปีนะครับอันนี้เว้นวรรคมันสักนิดนึงนะครับวันเดือนแล้วก็ปีนะฮะจากนั้นช่องที่สองที่เป็นช่อง B เนี่ยครับให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่ารายการนะครับนี่ช่องที่สามให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่ารายรับ แล้วก็ช่องที่สี่ให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่ารายจ่ายอ่ะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับจากนั้นนะฮะก็ให้เพื่อนๆนะครับขยับช่องไฟเนาะขยับช่องไฟให้มันกว้างๆนิดนึงนะครับนี่รายรับรายจ่ายก็ไม่ต้องเอากว้างมากนะครับพอให้เห็นตัวเลขเนาะแต่ว่าไอช่องตัวรายการนะครับก็ให้เพื่อนๆขยับห่างนิดนึงเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีรายการที่ยาวแบบนี้ครับเนาะอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ตัวเล็กไปไหมอ่ะเราก็จะได้หน้าตาเค้าโครงของไอ้เจ้าบัญชีรายรับรายจ่ายแบบง่ายของเรานะครับเนาะให้เพื่อนๆนะครับคลุมดำนะครับช่องที่มันเป็นตัวหนังสือด้านบนนี้เลยนะครับแล้วก็จัดกึ่งกลางนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับจัดกึ่งกลางกึ่งกลางช่องนะครับแล้วก็ข้อมูลข้างในก็อยู่กึ่งกลางเหมือนกันนะครับไม่ชิดล่างชิดบนนะครับแต่ว่าให้อยู่ตรงกลางนะครับเนาะจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับวันเดือนปีเนี่ยสมมุติว่าวันนี้วันที่ห้าเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเพื่อนๆอาจจะพิมพ์เข้าไปว่า ศูนย์ห้า ทับ ศูนย์สาม ทับ สองห้าหกห้า อ่าแบบนี้ก็ได้นะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เพื่อนนะครับมาใส่ตรงรายการนะครับสมมุติว่าวันที่ห้าเดือนที่สามเอ่อวันที่ห้ามีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยผมมีรายรับก่อนละกันครับรายรับของผมเออสมมติว่าขายข้าวแล้วกันนะขายข้าวสี่กระสอบอ่า ขายข้าวสี่กระสอบรายรับผมก็ต้องมาใส่เป็นเงินสักสมมติว่าขายข้าวสี่กระสอบเป็นเงินสัก สี่พัน อ่า สี่พัน บาทใช่ไหมครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าเวลาเราใส่ตัวเลข สี่พัน บาทไปเนี่ยมันจะไม่มีเครื่องหมายคอมมา มันทำให้เราดูยากใช่ไหมครับเดี๋ยว เอ่อให้เพื่อนๆนะครับเนี่ยฮะ คลุมดำทั้งสองช่อง เอ่อให้เพื่อนๆนะครับคลุมดำทั้งช่องรายรับแล้วก็รายจ่ายนะครับเนี่ยโดยเอาเมาส์เนี่ยมาชี้ตรงช่องคอลัมน์ด้านบนนะครับคลิกไปปุ๊บแล้วก็ กดเครื่องหมายคอมมานี่เห็นไหมครับ ช่องรายจ่ายก็เหมือนกันคลิกไปปุ๊บก็มากดเครื่องหมายคอมมา นะฮะเรียบร้อยแล้ว ครับก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับใส่ข้อมูลลงไปก่อนนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการอธิบาย พอซื้อน้ำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรายการที่สามนะครับ รายการที่สามเนี่ยซื้อ ซื้อข้าวเออซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วกันครับ ซื้อก๋วยเตี๋ยวเนาะซื้อก๋วยเตี๋ยวไป ห้าสิบบาทพิเศษนะครับแล้วก็ซื้ออะไรอีก เออมีจ่ายค่าไฟจ่ายค่าไฟฟ้าอันนี้ครับไป ห้าร้อยบาทอ่ะ ซื้อรองเท้า ซื้อรองเท้าอยู่สองร้อยห้าสิบบาท นะครับเนาะรายการของวันที่ห้าเดือนที่สามปีหกห้าเนี่ยหมดแล้วนะครับต่อไปเป็นวันที่หกเนาะผมก็พิมพ์ไปเลยครับหกทับศูนย์สามทับสองห้า สองห้าหกห้า นี่ครับวันที่หกเนี่ยผมขายผักแล้วกันนะ ขายผัก กาดขาว อ่าได้เงินมาสองร้อยบาท นะครับแล้วก็ ขายปลา ปลานิลอ่ะสมมติครับขายปลานิลได้อีก เอ่อ สองพันห้าร้อยบาทนี่ แล้วก็อะไรอีก อ่าซื้ออาหารซื้ออาหารปลา เอ่อซื้ออาหารปลาสองกระสอบ สองกระสอบ ขอไปครับซื้อ ซื้ออาหาร ปลา สองกระสอบ เป็นเงินจำนวน เอ่อ หนึ่งพันบาทแล้วกันนะหนึ่งพันบาท นะครับ นี่นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีรายการแต่ละเดือนเนี่ยวันไหนเพื่อนๆทำเออวันไหนเพื่อนๆได้เงินอะไรมาหรือว่าใช้จ่ายอะไรไปบ้างนะครับก็ให้เพื่อนๆลงรายการให้ครบทั้งหมดนะครับ เอ่อจากนั้นนะครับสมมุติว่าเนาะสมมุติว่าตอนนี้ผมลงรายการครบทั้งเดือนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะหาผลรวมแล้วก็จะหาเงินคงเหลือว่าเดือนนี้เราเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาทำการรวมรายรับรวมรายจ่ายแล้วก็เงินคงเหลือกันนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นอัตโนมัติเลยนะครับวิธีการทำไม่ยากนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับแค่พิมพ์ช่องด้านล่างสมมตินะครับว่าด้านบนเนี่ย มันเราทำมาทั้งเดือนเรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างเราแค่ไม่พิมพ์ รวม นะครับเนาะรวม นะฮะเพื่อนๆจะสังเกตนะครับตอนนี้มันมีอยู่สองเซลล์รวมกันแต่ว่าผมอยากทำให้มันเป็นเซลล์ด้วยกันนะครับผมก็แค่คลุมดำสองเซลล์นี้นะครับแล้วก็ไปที่ด้านบนครับไปที่ หน้าแรกนะครับแล้วก็ ไปที่หน้าแรกนะครับแล้วไปที่ผสานและจัดกึ่งกลางนะครับปั๊บ นี่เห็นไหมครับ ช่องเซลล์สองช่องสอง <laughs> ขออภัยครับช่องเซลล์สองช่องนี้นะครับมันก็จะรวมให้เราอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ เราจะมารวมช่องรายรับก่อนนะครับช่องรายรับเนี่ยเราจะทำยังไงใช่ไหมครับพิมพ์สูตรเข้าไปเลยง่ายๆนะครับสูตรซ้ำนะครับก็แค่กดเท่ากับเข้าไปครับกดเท่ากับจากนั้นก็ตามด้วยเอ่อ S U M นะครับแล้วก็วงเล็บเปิด นะครับให้เพื่อนๆไปกดตรงที่ เลข สี่พัน ตรงนี้นะครับช่องรายรับช่องแรกนะครับจากนั้นนะครับก็กดชิปค้างไว้นะครับชิปที่คีย์บอร์ดนะฮะค้างไว้แล้วก็มากด ช่องสุดท้ายของเดือนนั้นนะครับนี่กดเข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะคลุมดำให้เราทั้งหมดเลยนะฮะจากนั้นนะครับก็กด enter เข้าไป เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรวมค่าใช้ รวมรายรับทั้งหมดนะครับช่องรายจ่ายเพื่อนๆไม่ต้องเอ่อพิมพ์สูตรซ้ำเข้าไปแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะฮะ กดตรงที่ช่องรายรับนะครับจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเอาเมาส์ นี่ เอาเมาส์มาจิ้มตรงนี้นะครับให้มันเป็นรูปสีดำๆนี่นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ ให้มันเป็นรูปกากบาทสีดำๆแบบนี้ นะฮะ นี่ครับให้มันเป็นรูปกากบาทสีดำๆแบบนี้จากนั้นคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากมาด้านข้างได้เลยนะครับนี่เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราดับเบิลคลิกเข้าไปเห็นไหมครับว่า มันก็จะ sum ด้านบนให้เราทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น วิธีลัด นะฮะเนาะบางคนก็จะไปพิมพ์สูตรซ้ำตรงนี้อีกนะครับไม่จำเป็นนะฮะเนาะเราสามารถลากมาได้เลยนะครับอันนี้คือข้อดีของ Excel นะครับ โอเคนะครับจากนั้นนะครับตอนนี้เราได้ผลรวมรายรับแล้วก็รายจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเงินคงเหลือนะครับด้านล่างนะครับให้เพื่อนๆมาคลิกตรงช่องด้านล่างนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าคงเหลือนะฮะ นี่นะครับเหมือนเดิมนะครับผมอยากให้ช่องคงเหลือเนี่ยมันจัดอยู่ตรงกลางผมก็แค่ลากคลุมทั้งสองช่องแล้วก็ไปตรงที่หน้าแรกแล้วก็ไปตรงที่ผสานเซลล์แล้วก็ จัดกึ่งกลางนะครับตรงนี้ นะฮะกดเข้าไปปึ้ง นะครับก็ จะได้คงเหลือเข้ามาแล้วนะครับเงินคงเหลือนะฮะก็จะประกอบไปด้วยรายรับแล้วก็ลบด้วยรายจ่ายใช่ไหมครับกดเข้าไปในช่องรายรับตรงนี้ครับกดเข้าไปปั๊บ นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบ แล้วก็มากดในช่องรายจ่ายนะครับก็คือช่องนี้นะฮะนี่ครับแล้วก็กด enter แค่นั้นนะครับเราก็จะได้เงินคงเหลือมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นงงเงินคงเหลือของเดือนนี้นะครับสมมุติว่าด้านบนเพื่อนๆจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปนะครับเช่นเอ่อของผมอ๋อ วันที่เจ็ดทับศูนย์สามทับสองห้าหกห้าอ่า อันเนี้ยผมจ่ายค่างวดรถแล้วกันนะ จ่าย จ่ายค่า ค่า งวด รถยนต์อ่าไปจำนวนอยู่ เอ่อเอาสัก สามพัน ล้านมือสองอ่ะ สามพัน บาท เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าเวลาถ้าผมเปลี่ยนแปลงตัวเลขอะไรด้านบนอ่ะด้านล่างนะครับตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติเลย นะฮะเนาะอย่างของผมเนาะ วันที่เจ็ดเนี่ยจ่ายค่างวดไปรถไปเรียบร้อยแล้วอ๋อเราขายของ ขายอะไรได้ขายหมูแล้วกันนะ ขายหมูสองตัวนะครับสอยหมูสองตัว อ่าได้เงินมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หมูอะไร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เอาสัก สี่พันห้าร้อย ก็ได้หมูเล็กนะครับอ่ะขายหมูสองตัวได้เงินมา สี่พันห้าร้อย บาทนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าเวลาผมพิมพ์ไปปุ๊บเนี่ยด้านล่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงให้เราอัตโนมัติเลยนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของโปรแกรม Excel นะครับมาต่อไปนะครับ ผมก็แค่มา คลุมดำให้มันเป็นตารางแล้วก็ให้มันดูง่ายขึ้นนะครับเช่น ผมก็จะเอาเมาส์นะครับมาตรงที่มุมบนด้านซ้ายนะครับจากนั้นก็ลากคลุมทั้งหมดเลย นะครับเรียบร้อยแล้วผมก็แค่มาตรงนี้ครับเพื่อนๆไปตรงที่หน้าแรกนะครับแล้วมันจะมีตรงนี้ฮะ นี่ เส้นนะครับผมก็แค่กดเข้าไปตรงนี้ปุ๊บผมก็เลือกนี่ครับเส้นขอบทั้งหมดนี่ มันก็จะมีเส้นตารางขึ้นมาให้เราแล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยดูได้ง่ายขึ้นนะฮะฟอนต์นะครับตอนนี้มันยังดูขัดขัดอยู่มันยังดูไม่สวยนะครับผมอยากจะเปลี่ยนฟอนต์ผมก็แค่แบบนี้ครับคลุมดำทั้งหมดเลยคลิกซ้ายลากไว้แล้วก็คลุมดำทั้งหมดนะฮะจากนั้นก็มาเปลี่ยนฟอนต์ด้านบนตรงนี้นะครับไปตรงที่หน้าแรกแล้วมันจะมีช่องฟอนต์ให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับกดเข้าไปปุ๊บอย่างของผมเนี่ยถ้าเป็นงาน Excel เนี่ย ผมจะชอบเอ่อ ที เอช สารบัญ พี เอช เค ซึ่ง standard นะครับแล้วก็ขนาดก็จะใช้ประมาณขนาดสิบหกนะครับนี่แล้วก็ช่องด้านบนตรงนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นตัวหนานะครับคลุมดำเสร็จแล้วก็มาตรงที่ตัว B ตัวหนาตรงนี้นะครับนี่ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบัญชีรายรับรายจ่ายแบบง่ายๆเลยนะครับเนาะก็หวังว่านะครับเพื่อนๆที่ไม่มีพื้นฐานเลยก็จะสามารถทำตามที่ผมสอนได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าผมสอนเร็วหรือว่าสอนเออไม่ถูกต้องอะไรยังไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ